เนาะ
อย่าง
ตัวแรกนะครับ
ตัวเล็กดูคนดูครับ ห้า
ห้าห้า
ห้าหรือหก
ห้าเนาะ
ทุกคนเนาะสวัสดี FC ที่ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็
ห้าเนาะ ร้อยซับ
ช่อง YouTube ร้อยซับแล้วก็มี channel แล้วก็น้องหญิงเนาะไทยบ้านทีวีแล้วก็ FC Home เองนะครับสวัสดีคนดีมีวันนี้ผมพาพี่ๆทุกคนมาขอโชคนะครับเท้ากับ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัด ธรรมวงศารามนะครับที่ตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์วันนี้เราจะไปจับปิงปองกันได้ยินข่าวว่า วัดนี้นะครับ บอกไว้เลยแม่นมากกลางคืนเนี่ยมาเนี่ยต้องเห็นอะไรแปลกๆคือความจริงพูดยังขนลุกเลยพี่ขนลุกเลย
คนลุกจริงๆอ่ะ
พูดขนลุกจริงไม่ได้โกหกครับ
ค่ะ
พอเคยมาครั้งนึงไงพูดแล้วขนหัวลุกนะครับ
ค่ะ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณเงินล้านตัวนี้นะครับคนถูกเป็นล้านอ่ะปะไปดู
ถ้าเกิดเราจะมีโชค เขาบอกไว้ว่า คือไม่ได้โกหกเราโกหกไม่เป็นอยู่แล้วเพราะช่องสำลีคนดีมีน้ำใจพูดตรงไปตรงมาถ้าถูกเป็นล้านก็คือถูกเป็นล้านถ้างวดนี้เฮงจริงปังจริงขอ FC ทุกคนมีโชค
ค่ะ
มีโชคมีตังค์ใช้แล้วได้ตังค์กลับบ้านเดี๋ยวไปขอพรกันครับเดี๋ยวไปดู
ตามไปดูเลยคน
โอ้โหตามไปดูเลยค่ะ
ตามไปดูเลยครับ ยกเขย่าเลยครับสำลียกมาเลย ขอพรกูก็ได้
ขอพรก็ต้องกราบสิครับ
กราบคน
อืม ค่ะค่ะ
นั่
โอ้นั่งกันยากเนาะบัดนี้เนาะ
งก็ยากนะครับสำลีเริ่มดีขึ้นนะครับตอนก่อนเนี่ย
เป็นสั้นกันเลย
เพิ่นเจออุบัติเหตุนะ FC นะครับ ขับรถชนวัวนะครับขาหักตอนนี้ดีขึ้นนะครับตอนนี้
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุตตะกาโมเพปุตตังทะนะกาโมละเพทานังอติกาเยกายะยายะ เทวะนัง ปิยะตังสุตะวาอิติปิโสภควายมราโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนสุจิต สุจิมหาราชิกายะ ขะพันตาภูริทัตโตเวสะ ทุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าภูมิเจ้าที่ที่สิงสถิตตรงนี้ปู่ย่าไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายหรือว่าทวดทั้งหลายนะครับที่อยู่ในนี้ผมนะครับสำลีคนดีมีน้ำใจแล้วก็พี่ๆนะครับสายบุญแล้วก็พี่ๆ ช่อง YouTube ทั้งหลายมื่อนี้ผมจะมาขอโชคด้วยการล้วงปิงปองนะครับผมขอ2ตัวล่าง3ตัวบนในเด้อครับผมจะคือเป็นสั้นๆโอเคนะครับเอาเริ่มขอแล้วกันนะพร้อมจะขึ้น
สั่นครับ ตื่นเต้นนะครับ
สาธุ เอาแบบไหนพี่เอา2ตัวล่างก่อนเนาะ
สองตัวล่างก่อนก็ได้ อ่ะโอเค
วันนี้ผมจะขอเลข2ตัวล่างให้ FC ที่ขุมทรัพย์พญานาคไม่ว่าจะเป็นร้อยพวกร้อยทรัพย์น้องมณีแล้วก็น้องไทยบ้านทีวีเนาะ
อย่าง
ตัวแรกนะครับ
ตัวเลขดูคนดูครับ ห้า
ห้า ห้า
โอ้ห้าห้าหรือหก
ห้าเนาะ ห้า
เลขห้าค่ะ
ห้าเนาะ
เลขห้า
5ไหม
ตัวแรกเลขห้าค่ะ
ยืนยันสำเร็จ เลขห้า
เลข 5นะครับยืนยันว่า5
ห้า
เลขล่างนะครับ2ตัวล่าง
สองตัวล่างห้า
ห้า
5 ตัวแรกนะ5นะครับ
มาแล้ว ตัวแรก
ถอดแว่นก่อนครับ มาแล้วตัวที่สองมาแล้วครับ ทุกท่านนะครับคุณผู้ชม
ตัวไหน
53
353เลขดังเลยนะ
โอ้โหเลขสวยมากครับพี่น้อง
เลขสวย 53
53
53ท้าวเวสสุวรรณให้เลขล่าง53นะครับอย่าลืมไปซื้อกันนะครับเดี๋ยวออกมาจะเสียใจ 53นี่ดูใกล้ๆดู
สองตัวนะ53 สองตัว
53 แล้วนะคะ
ใกล้
เลขล่างนะคะ53
53
53ถ้าไม่ซื้อหวยไทยก็ไปดูหวยลาวก่อนก็ได้เด้อ5335โอเคเด้อนี่53เด้อ
53ชัด
ชัดเจ๋ว
ชัดมากเลยเอาสองสามตัวต่อไปสามตัวนะครับทุกคน
ตัวล่างนะคะ 53 จับได้ 53 สามตัวบน
3 ตัวบน
ต่อไปสามตัวบนนะคะ ขอสามตัว
ชัด
สาธุปู่ท้าวเวสสุวรรณตอนนี้ลูกได้2ตัวล่างแล้วต่อไปลูกขอ3ตัวบนเน้นๆเด้อลูกหลานจะได้มีอยู่มีกิน
บน ตรงๆนะคะ
FC จะได้มีเงินมีทองใส่ไม่จะเป็น FC พี่ขุมทรัพย์พญานาคน้องหญิงไทยบ้านทีวีไม่ว่าจะเป็นน้องมณีชาแนลไม่ว่าจะเป็นร้อยซับเนาะ
ครับ
ร้อยซับนำโชคร้อยซับนะครับร้อยซับนำโชคให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อ
ร้อยซับนำโชค
FC ได้สาธุอันนี้ผมขอ3ตัวตรงเด้อไม่ต้องกลับ ไม่ต้องโต๊ด เอาตรงๆสาธุ
เอาแบบตรงๆเนาะ
สาธุ
อย่าลืมสื่อสลากไว้แล้ว เบิ่งก่อนมูดีกว่า
เบิ่งก่อนแอบเบิ่งก่อนนะครับ
ลุ้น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 ตัวแรก
ลุ้นแล้วครับคุณผู้ชม
ตัวแรกหลักหน่วยหรือหลักสิบ หรือหลักร้อย
ตัวไหนเลขอะไรพี่8
8
แปด
8นะครับทุกคนนะครับดู
8
อันนี้ผมขอเอาไว้หลัก
8นะครับ
ร้อยก็ได้
หลักร้อยเนาะ
8แต่ตัวเล็กนะ
เอาไว้หลักร้อยนะครับ8
อันแรก
8เอาไปหลักร้อยแล้ว
พี่สำลีของหลักร้อยนะคะ
เพราะปกติหวยก็ออกจากร้อยไปหาหน่วยอยู่แล้วเนาะ
เมื่อกี้หลักร้อย
ค่ะ
8
หก
6
6
8 6
โอ้โหเลขนอกกระแส
8 6 มาแล้วนะคะ
8 6 6เป็น 9ได้ไหมเนี่ย
8 6นะครับ
ได้ครับได้แล้วแต่คนจะซื้อ
เป็น 9ได้เนาะ
8 6 8 9อ่ะ
86 89นะครับงวดนี้โอ้โหสุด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 ดูกันทุกคน
8 6 แล้วนะคะ
8 6นะครับทุกคนอ้าวสุด
ขอตัวสุดท้าย
ท้าย
อันนี้ผมไม่ได้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เบิ่งพร้อมกันนะคุณผู้ชมเบิ่งพร้อมกันครับ
ดู
ดูชัดๆ
พร้อมกันดูชัด
2
2
2โอ้
8 6 2
8 6
8 6
862 หรือ
2
8 6 2
268 ก็แล้ว
2
2 6 8
แต่จะพิจารณาเอา
6เป็น9ได้เนาะ6 เป็น 9 ได้เพราะตัวเล็ก
6 เป็น 9 892 862ครับพี่น้องเอ้ย เลขง่ายไม่ดีเลยนี่ แต่เลขล่างเขาชอบมากเลย53
โอเคได้เลยนะครับ 2 ตัว3ตัวเดี๋ยวเขียนให้
8 6 9เนาะ
8เอ้าท่าน มีเหรียญ10นะ
ฮะ
เหรียญ10
มีได้10อีก เอา เหรียญ10มาจากไหนเนาะบัดนี้เอ้าขอดูเลขหน่อยครับเพื่อ
เห็นยัง เหรียญ 10
ไป เหรียญ10มาไว้นี่อ่ะมองเห็นบ่ล่ะ
เห็น
ตัวไหนนะพศอย่างเนาะ
โอ้โห
เอามีเหรียญ10พร้อม
มีเหรียญ10
ใคร
มีเหรียญ 10
อยู่นั่น
เอาลิงสิบมาทิ้งไว้เนาะ
อยู่ในไหนะคะ
อืม
มีเหรียญ10ในไฮนะครับหรือเพิ่นให้ในเหรียญ10หรือเปล่า
ดูเอาดูเอา
พศอะไรพี่พศอะไร
ขอส่องดูก่อน
ตรงกันกับตัวที่จับหรือเปล่า เห็นปะ
เลขนี้ถ้าตรงกันแสดงว่าท่านซื้อไว้แล้วนะครับ เหยียบไว้แล้วนะครับ259บ่
259เหรียญ10 259
259 เหรียญ10 นะคะ259นะคะ
2
259มันตรงกับตัวนั้นด้วยพี่เดี๋ยวหนูจะชี้ให้ดูมองเห็นแล้ว
ไหน โอ้ยถู
ไหน
โอ้ย
ไหน
พี่
เห็นไหม
นี่ไง
ไหน259
นี่
นี่
อู้นี่
ในสำลีอ่ะ
นี่ไงโอ
โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนนะ
ปากโอ่งเนี่ย
้ฝากโอ้ย259ครับเหรียญ10
เหรียญ10 259
โอ้นี่ไง
โอ่งอีก259
นี่ไงถ่ายออกมาเลยนี่
259เหรียญ10ที่อยู่ในนี้ก็259ด้วย
ตรงกันเลยเนาะ
เออ
แปลกมาก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ออกจริงว่ะ
259พรุ่งนี้จัดราวก่อนเลย
259 แล้วก็9เป็น6อีกได้
259
เมื่อกี้ก็มัน6 เป็น
เฮ้ยเมื่อกี้จับได้อะไรนะ
269
เอา
ซอยไป
6 กับ9ตัวเดียวกันอีก
862เมื่อกี้จำได้
862
862
ถ้ากลับ6เป็น9ก็9
9
เนาะ
เออ
แต่บังเอิญเห็นเหรียญ10อยู่ใน
เหรียญ10เห็นอยู่ในนั่นนะครับเลขก็คือ269ไอ้259
มันตรงกันเนาะ
เรา
259 ตรงกันกับเลขใน
ไม่ตรงกัน ตรงกันกับอะไรครับ
ปากโอ่ง
เอาหันสิ
ตรงกันกับปากโอเลยครับเหรียญ10
ปากโอนครับชัดๆเออใช่นี่ครับ
มันมี20ด้วยบ่เนี่ย26บ่เนี่ย
ผู้ใดมาเขียนไว้เนาะนี่บัดนี้
มี 26นั่น
26อีก
26 26ตรงเลขนั้นเลยอีก
26 29อีกละ
นี่ตรงกับเลขเราเลย 862เอา
เออใช่
ก็คือมันตรงคักใช่ไหม
มันคือตรงคาเท
ไหนพี่คืออะไรนะ
นี่
โอ้
26เนาะ
ก็เลขปิงปองเราจับได้826ไง862 อ่ะ
862 อ่ะ
แล้วเหรียญ10เราก็ได้259เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
โอ้โถไม่ถูกงวดนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วท่านให้แล้วรวยรวย
สาธุ
เออสาธุ
ปูให้แล้วอ่ะสาธุสาธุ
ท้าวเวสสุวรรณ
ถูกโอ้โห
คนลุกเลย
คือบอกตรงๆนะพี่
อ่ะโชว์หน่อย
ทุกคนเลยนะเนี่ย มันมาแบบนี้อ่ะ
ไม่เขียนชื่อ
เนี่ย
ท่านสำลีนะครับมาครั้งแรกที่นี่นะครับ ครั้งแรกมั้งนี่
ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกมาวันบวงสรวงครั้ง
ผมมา โอ้มาหลาย2-3 ครั้งแล้วมั้ง
เพิ่งจะมาขอ
เพิ่งขอครั้งแรกอ่ะ
เป็นการมาขอโชคครั้งแรกจากปู่เวสสุวรรณวัดป่าธรรมวงศาเนาะ
จัดให้พร้อมนะครับอ่ะสำลีนะครับ ถ้างวดนี้ถูกงวดหน้าตามอีกนะครับเดี๋ยวเรามาจะให้
ถูกครับพี่ถูก
สำลีมาจับ
มั่นใจเลย
มั่นใจเลย
ถูก 100% ไปเลยอ่ะถูก เนี่ย
อ่ะโชว์
ไม่ได้โม้นะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเลขมันจะถูกมันถูกแล้ว
อืม
คือเราไม่ใช่เราก็ไม่ใช่คนที่จะโกหก FC ด้วยเนาะ เพราะเราว่าเวลาเราสัมผัสเราพูดถึงอะขนเราลุกตลอดถ้าขนลุกอะโอกาสเลขเข้าสูงมาก
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราพูดตอนที่เรายกมือไหว้ครั้งแรกก็ลุกพอเราลุกมาถึงตรงนี้เราลุกขนก็ลุกอีกนี่ฮะ นะครับไม่ใช่การแสดงนะบอกไว้ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่การแสดงมันคือความจริงคือผมเนี่ยพี่ๆก็รู้อยู่แล้วทุกคนก็รู้ตามผมอยู่ดีผมพูดคือความจริงถ้าผมขนลุก เอาบอกไว้เลยนะครับงวดนี้พี่ได้ลุ้นแล้วเลขไม่หลายชุดด้วย
ค่ะ
พี่ไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ไปติดลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบก็ได้นะครับไอ้เรื่อง หวยอีสานหวยชนบทก็แล้วแต่พี่จะไปเล่นนะครับขอฝากพี่ด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องเลย
วงกลมให้หน่อยชอบตัวไหนสุดๆของสำลีนะครับอ่ะ
ผมนะ
ชอบตัวเดียวนะครับ วงกลมให้หน่อย
เพราะว่า มันตัวเดียวไม่ได้หรอกมันหลากหลายตัว
หลายๆตัววงกลมให้หน่อยอ่ะเพื่อ ชอบอยู่ในใจนะครับอ่ะ คนเราอาจจะชอบเหมือนกัน
ถ้าผมถามเลขตัวเดิมอยู่แล้วผมชอบเนี่ย
อ่ะโชว์ในสำลีชอบ
259ตัวนี้ถ้าจริงๆถ้าถามผมนะผมชอบหมดทุกตัวเลขมันสวย
เลขมันสวย
แต่ว่า
เลขมันน่าเล่นทุกตัว
อืม
เพราะว่าเราวิเคราะห์อยู่แล้วเลขมันมาแนวทางนี้อ่ะพอเราก็ไล่เลขเด่นมา9อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ได้เลขเด่น9แล้วก็ได้เลขไอ้นี้มานะครับถ้าเกิดตามที่ผมดูเลขรับกินอ่ะเขารับกิน6กับ6กับ6กับ1ใช่ไหมล่ะถ้าเกิดมันไม่มา9ถ้า6มันหายมันก็เป็น92อย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไปแปลตัวเลขเอาด้วยนะครับ6292เราก็พิจารณาเพราะ62มันออกแล้วมันน่าจะออกซ้ำหรือเปล่าก็พิจารณาเอา
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เบิดครับโอเคนะครับผมขอทุกคนมีความสุขวันนี้สวัสดีครับผม
โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คุณพี่สำลีมากๆ
ขอบคุณครับผม